โอเคครับ อยู่กับการทบทวนเนื้อหาก่อนสอบนะครับ อยู่กับเนื้อหาของวิธีการดุลเลข วิธีการดุลสมการปฏิกิริยารีดอกซ์นะครับผม ดุลสมการรีดอกซ์จะมี 2 วิธีใหญ่ๆนะครับ คือวิธีเลขออกซิเดชันและวิธีครึ่งปฏิกิริยาครับ ซึ่งครูไม่ได้ fix ให้เราใช้ 2 วิธีนี้ ถ้าเรามีเทคนิคอื่นที่เราเข้าใจหรือสามารถทำได้ก็สามารถใช้ได้เลยครับ แต่ที่ครูจะนำเสนอก็จะมี 2 วิธีนี้นะครับ วิธีแรกคือวิธีการดุลด้วยวิธีเลขออกซิเดชันนะครับ การดุลด้วยวิธีเลขออกซิเดชันก็จะมี step ประมาณนี้ ซึ่งสไลด์ครูจะส่งให้อยู่แล้วให้เราไปดูวิธีกันเอาเอง ให้เราไปดูในสไลด์กันอีกทีนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับครูจะแสดงวิธีทำแล้วก็อธิบายเท่านั้นนะครับ อ่ะดูตัวอย่างแรกนะครับ ขั้นแรกของการดุลสมการรีดอกซ์ด้วยวิธีเลขออกซิเดชันนะครับ เราต้องหาตัวเพิ่มแล้วก็หาตัวลดก่อน เห็นชัดๆครับจากในสมการตัวเพิ่มคือตัวนี้ครับ Al กลายเป็น Al 3บวกครับ แสดงว่าเนี่ยเพิ่มครับ เพิ่มไป 3 ด้วย ตัวลดครับ H บวกครับ กลายเป็น H ห้อย2ครับ อันนี้ลดแน่นอนครับ จากบวก 1 กลายเป็น 0 ครับ แสดงว่าลดไป 1 เมื่อเรารู้แล้วครับว่าเพิ่มเท่าไหร่ลดเท่าไหร่แล้วทำการคูณไขว้ครับ เอา 1 ไปคูณใส่ 3 ครับ เอา 3 ไปคูณใส่ 1 โอเค Al ทั้งหมดครับ Al ทั้งหมดที่เราต้องการจะดุลนะครับ เติม 1 เข้าไป เติม 1 เข้าไป H ครับที่เราต้องการจะดุลเติม 3 เข้าไป เติม 3 เข้าไป แต่ H ตัวนี้ครับ ถ้าเราเติม 3 ครับ3คูณ2มันจะกลายเป็น H 6 ตัว ฉะนั้นต้องกลายเป็น 3 ส่วน 2 ครับ เพราะมันจะให้ส่วน 2 ตัดกับ 2 ตัวนี้ ก็จะเหลือ 3 เท่ากันนั่นเอง อ่ะ เช็คดูที่ตัวครับ Al 1 H 3 Al 1 H 3 ประจุรวมฝั่งนี้มีบวก 1 อยู่ 3 ตัวเป็นบวก 3 ประจุรวมฝั่งนี้มีบวก 3 1 ตัวเป็นบวก 3 เท่ากันหมดครับ จบปิ้ง ง่ายๆครับดุลสมการด้วยวิธีนี้ ต่อมาครับอีกตัวอย่างครับตัวอย่างที่ 3 โอเค ซิงค์ตอนแรกครับอยู่เดียวๆโดดๆเป็น0ครับ HCl H เป็นบวก 1 อยู่แล้วนะครับ Cl เป็นลบ 1ซิงค์ Cl 2ครับ Cl 2อยู่หมู่ 7 เป็นลบ1ครับ มีอยู่ 2 ตัวเป็นลบ2ครับ ฉะนั้นซิงค์ตัวนี้ต้องเป็นบวก 2 ครับ H ห้อย 2 อยู่ในรูปของธาตุอิสระครับ เพราะว่ามีแค่ H เดี่ยวๆนะครับ อย่างเงี้ยเลขเขาจะเป็น 0 เสมอ ตัวที่เพิ่มก็คือซิงค์ครับจาก 0 กลายเป็น 2 บวก ตัวทดก็คือจาก H ครับจากบวก 1 กลายเป็น 0 แสดงว่าลด 1 เพิ่ม 2 เหมือนเดิมครับ เอา 2 ไปคูณใส่ 1 เอา 1 มาคูณใส่ 2 ครับ ซิงค์ครับ เอา 1 ไปดุลข้างหน้าเลข 1 เราไม่เขียนอยู่แล้ว ฝั่งของ H ครับ H ฝั่งนี้ครับ เติม 2 เข้าไป H ฝั่งนี้เติม 2 เข้าไป แต่มันห้อย 2 อยู่แล้ว ถ้าเราเติม 2 เข้าไปมันจะกลายเป็น 4 นะครับ ฉะนั้นซัดเป็น 2 ส่วน 2 ไปก่อนครับ อ่ะเช็คครับ ซิงค์เท่ากับ1ซิงค์ฝั่งนี้1 H ฝั่งนี้2 H ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับ2ส่วน2ครับเราตัดเป็น1เลยก็จะเหลือแค่ห้อย2 H ฝั่งนี้เท่ากับ2ครับประจุไม่มีครับ ไม่มีตัวไหนมีเครื่องหมายบวกลบนะครับ ประจุคือเครื่องหมายบวกลบบนหัวนะครับไม่ใช่เลขออกซิเดชัน นะครับไม่ใช่อาจจะคล้ายกันแต่ไม่ใช่ ตัวอย่างที่4ครับ ต้องพิจารณาครับว่าตัวไหนเพิ่มตัวไหนลด ดูจากสายตาครับพอจะเดาได้ว่า Mn เนี่ยเปลี่ยนแน่นอนแล้วก็ S เนี่ยเปลี่ยนแน่นอน S ง่ายสุดครับ S ตอนแรกเป็นลบ2ครับตอนหลังเขากลายเป็น0ครับเขากลายเป็นธาตุอิสระอยู่ตัวเดียว ฉะนั้น ตัวนี้ครับ จากลบ2เป็น0ครับแสดงว่าเพิ่มครับ2ที่จะแตกต่างกันคือ MnO4 ครับ MnO4 เนาะ MnO4 ลบเนี่ย O 1ตัวเท่ากับลบ2ครับ O4 เป็นลบ8ครับ Mn ต้องจัดการกับลบ8แล้วเหลือลบ1แสดงว่า Mn ต้องเป็นบวก7ครับ Mn ตัวนี้ครับ ไม่มีอะไรเป็นธาตุอิสระแล้วก็มีประจุเท่ากับบวก2แสดงว่าเลขออกซิเดชันก็เท่ากับประจุเขา ก็คือบวก2สามแดงว่าแสดงว่าตัวนี้นะครับจาก7กลายเป็น2เขาลดไป5นั่นเอง เหมือนเดิมครับ2เอาคูณ5 5เอาคูณ2ครับเอา2เติมหน้า MnO4 ครับ2เติมหน้า Mn ครับ5เติมหน้า S ครับ5เติมหน้า S ครับเช็คทีละตัวครับทีนี้ Mn O เวลาเราเช็คนะครับเช็ค Mn S O กับ H เนี่ยเราจะมาเช็คตอนท้ายสุดนะครับ Mn S O H Mn ฝั่งนี้2ครับ Mn ฝั่งนี้ก็2ครับ S ฝั่งนี้5ครับ S ฝั่งนี้5ครับ O ฝั่งนี้2คูณ4เป็น8ครับ O ฝั่งนี้มีแค่1ครับฉะนั้นเริ่มดุล O ได้ครับ ทำยังไงให้ O ฝั่งนี้เป็น8เหมือนกันง่ายๆครับเติม8เข้าไปหน้าน้ำครับ พอเติม8เข้าไปครับ O เป็น8แล้วครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนก็คือ H นะครับ H ฝั่งนี้นะครับรวมกันเป็น16 H ฝั่งนี้มีตัวเดียวเดียวโดดๆครับเติมเลข16เข้าไปครับ โอเคทุกตัวเท่ากันแล้วแต่ประจุครับทีนี้ ประจุรวมของฝั่งนี้นะครับ Mn 1ตัวเท่ากับลบ2เราดุล2เข้าไปแล้วทำให้ Mn ทั้งก้อนเนี่ยกลายเป็น2ก้อน กลายเป็นลบ4เอามารวมกับ S 2ลบครับเรามี5ตัวก็กลายเป็นลบ10ครับ ส่วน H บวกครับมี16ตัวเป็นบวก16ครับ รวมกันเหลือ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ลบ4อันนี้เป็นลบ2นะครับ Mn 1ตัวมัน1ลบ เหลือบวก4ครับ เหลือบวก4ฝั่งนี้ครับไม่มีประจุ มีประจุแค่ตัวเดียวก็คือบวก2 2ตัวเป็นบวก4อันนี้คือประจุเขา เขียนไว้ด้วย เดี๋ยวหลง ประจุ เรียบร้อยครับ ข้อนี้ดุลเรียบร้อย ดูข้อ5ครับทีนี้ ข้อ5นะครับ ตัวที่เปลี่ยนเนี่ย Mn เปลี่ยนแน่ๆ SO4 นะครับ เราจะเห็นว่า SO4 เนี่ยมีทั้งสองข้างของสมการ แสดงว่า SO4 เนี่ยมันจะคงรูป มันจะไม่เปลี่ยน ฉะนั้นตัวที่ควรจะเปลี่ยนคือ S ตัวนี้ครับ หา MnO4 ก่อน หา KMnO4 ก่อน O4 นะครับ O 1ตัวเท่ากับ2ลบ O4 ตัวก็เป็นลบ8ครับ A K เนี่ยเป็นบวก7ไอ้บวก1ครับ แสดงว่า Mn ตัวนี้นะครับก็ต้องเป็นบวก7ถึงจะรวมเท่ากับ0 Mn เท่ากับบวก7แล้วนะ ต่อมา H2S ครับ H2S H 1ตัวจะเท่ากับบวก1มีอยู่2ตัวเป็นบวก2ครับ S ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นลบ2ครับสำเร็จเสร็จสิ้นกระบวนการออกมาฝั่งของ3ผลิตภัณฑ์นะครับ Mn อยู่นี่ Mn นะครับ SO4 นะครับเขาเป็นกลุ่มประจุนะครับ กลุ่มไอออนที่เรียกว่าซัลเฟตไอออนนะครับ จะมีประจุเท่ากับ2ลบ ฉะนั้น Mn ตัวนี้จะเท่ากับ2บวกครับ S ครับ อยู่ตัวเดียวเดียวโดดๆอย่างนี้ แถมไม่มีประจุบวกลบบนหัว แสดงว่าเขาเป็น0ครับ 7 กลายเป็น2เนี่ย ลดไป5ครับ ลบ2กลายเป็น0ครับ แสดงว่าเพิ่ม2ครับ เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรยาก เอา5มาคูณใส่2เอา2ไปคูณใส่5ครับ ตัวไหนมี S เติม5ไปเลย ตัวไหนมี S เติม5ไปเลย ตัวไหนมี Mn ครับ เติม2ไปเลย ตัวไหนมี Mn เติม2ไปเลยมาเช็คดูทีละตัว เวลาเช็คเหมือนเดิมครับ เอา O ไว้ท้ายสุดนะครับ K Mn S SO4 นะครับ ด้วยความที่มันมีทั้งสองข้างของสมการ ครูจะคิดมันก้อนเดียวกัน SO4 ทั้งก้อน และก็ O และก็ H ฝั่งนี้ครับ ฟืบ K Mn S ซัลเฟตไอออน O S K ฝั่งนี้เท่ากับ2ครับ K ฝั่งนี้เท่ากับ2ครับ Mn เท่ากับ2ครับ Mn ฝั่งนี้เท่ากับ2ครับ S ฝั่งนี้เท่ากับ5ครับ S ฝั่งนี้เท่ากับ5ครับ SO4 ครับ ฝั่งนี้มีแค่1ตัวครับผม แต่ฝั่งนี้มี2คูณเข้าไปเป็น2บวกกับอีก1ตัว SO4 ฝั่งนี้มี3ตัวครับทำยังไงอะอยากได้3เหมือนเขาอะ ก็เติม 3 เข้าไปครับ SO4 ฝั่งนี้ก็เป็น 3 ครับ ฝั่งนี้ก็เป็น 3 เท่ากันละ มาดู O ครับ O ฝั่งนี้ครับ2คูณ4เป็น 8 ครับ O ฝั่งนี้มีแค่ 1 ตัวครับ อยู่ในรูป SO4 ไม่นับนะครับ เพราะว่าครูนับเป็นก้อน SO4 ไปแล้ว O ฝั่งนี้มีแค่ 1 ตัวครับ อยากได้เพิ่มทำไงอ่ะ อยากได้เพิ่ม 8 ตัว ก็ซัดไปเลยดี 8 น้ำครับ พอซัดเข้าไป 8 น้ำครับทีนี้ โอเค O เท่ากันแล้วครับ ทีนี้ H ฝั่งนี้ครับมี 16 ครับ ส่วน H ฝั่งนี้นะครับ มี5คูณ2เป็น 10 บวก3คูณ2เป็น 6 ครับ เป็น 16 เท่ากัน ฝั่งนี้นะครับไม่มีตัวไหนนะครับ ไม่มีสารประกอบตัวไหนที่มีประจุเลย ฝั่งนี้ก็ไม่มีประจุเลย ฉะนั้นไม่ต้องดุลประจุครับ มันเท่ากันอยู่แล้วครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ง่ายๆ easy ครับ easy ตัวอย่างที่ 6 ค่อนข้างง่าย เดี๋ยวข้ามไปเลยดีกว่า ขออนุญาตข้ามอ๋อมาดูตัวอย่างที่ 7 ครับเห็นโจทย์อย่างนี้นะครับ อย่าเพิ่งใจออก ตั้งสติครับ ตั้งสติแล้วดูให้ดีๆ อาจจะง่ายกว่าที่คิด ที่แน่ๆ Cl ครับ เปลี่ยนแน่ๆ จากตอนแรกเป็น-1ครับ มาห้อย 2 แล้วไม่มีเลขบนหัวไม่มีประจุอย่างเงี้ย จาก-1นะครับ กลายเป็น 0 แสดงว่าลดไป 1 ในขณะที่ Cr นะครับ Cr เนี่ยเป็นธาตุ transition เปลี่ยนแน่ๆครับ เราเช็คดูก่อน Cr ฝั่งนี้นะครับ อยู่เป็นธาตุอิสระก็จริงแต่มีประจุ ฉะนั้นเลขออกซิเดชันเขาจะเท่ากับประจุเขาก็คือบวก 3 ครับ ส่วน Cr ฝั่งนี้เราต้องหาครับ หาจาก O ครับ O 1 ตัวเป็น-2ครับ O 7 ตัวครับก็เลยเป็น-14ครับ แสดงว่า Cr 2 ตัวนะครับ เอาไปบวกกับ-14แล้ว จะเท่ากับประจุของมันก็คือ-2แสดงว่าเราก็ย้าย 14 มาไว้กับ 2 ครับ ก็จะกลายเป็น 14 ลบ 2 Cr 2 ตัวเท่ากับ 14 ลบ 2 Cr ตัวเดียวจึงเท่ากับ 12 เอาไปหาร 2 2 ย้ายไปหาร แสดงว่า Cr 1 ตัวจะเท่ากับ 6 โอเคครับ ขออนุญาตลบเลยนะ ทดเสร็จแล้ว แสดงว่า Cr 1 ตัวเท่ากับ 6 นะครับ 6 กลายเป็น 3 แสดงว่าลด 3 ครับ เหมือนเดิมครับ1คูณ3ครับ3คูณ1ครับ เอา 1 ไปเติมหน้า Cr ทั้งหมดครับ 1 เติมหน้า Cr 3บวกครับ 1 เติมหน้า Cr ห้อย 2 O ห้อย 7 เอ้า แต่ว่า Cr เราห้อย 2 นะครับ ถ้าเราเติม 1 ไปฝั่งนี้จะมี Cr 2 ตัวแต่ฝั่งนี้จะมี Cr ตัวเดียว ฉะนั้นต้องเติมในรูปของ1ส่วน2ครับ เติมได้ครับเลขดุลเนี่ยสามารถเป็นเศษส่วนได้ อย่าไปซีเรียสโอเค ต่อมาครับ Cl ครับ Cl ฝั่งนี้นะครับ เราเติม 3 เข้าไปครับ ฝั่งนี้ครับเราเติม 3 เข้าไปครับ แต่ถ้าเกิด 3 นะครับ มันมี 2 แล้วจะกลายเป็น 6 นะครับ ฉะนั้นต้องเป็นรูปของ3ส่วน2ครับ ประมาณนี้ก่อน ทีนี้เราเช็คทีละตัวครับ เช็ค C เช็คธาตุอื่นทั้งหมดครับ ที่ไม่ใช่ H กับ O ครับ Cr Cl แล้วจากนั้นค่อยเช็ค O ครับ แล้วค่อยเช็ค H ครับ เชื่อผม มันจะง่ายกว่า Cr ครับ เรามี1ส่วน2คูณกับ 2 ฉะนั้นก็เลยเป็น1ส่วน2คูณกับ 2 Cr ก็เลยมี 1 ตัวนะครับ Cr ฝั่งนี้ก็มี 1 ตัวครับ Cl ฝั่งนี้มี 3 ครับ Cl ฝั่งนี้3ส่วน2คูณ2ก็จะกลายเป็น 3 ตัวครับ O ฝั่งนี้ครับมี 7 คูณกับ1ส่วน2เป็น7ส่วน2เอาละสิ O มี7ส่วน2ตัว O ฝั่งนี้ครับมีตัวเดียวทำยังไงให้กลายเป็น7ส่วน2ก็เอา7ส่วน2ไปคูณใส่ครับ O ฝั่งนี้ก็เป็น7ส่วน2เท่ากันแล้ว ที่ไม่เท่ากันตอนนี้ครับคือ H ทีนี้ H ฝั่งนี้ครับ7ส่วน2คูณกับที่มันห้อย2อยู่แล้ว2ตัด2ครับ H ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น7ครับ H ฝั่งนี้ครับมี 7 ฝั่งนี้ก็เติม 7 เข้าไปครับ กลายเป็น 7 ครับ เช็คประจุครับข้อนี้มีประจุ Cr2O7 1 ก้อนจะเท่ากับลบ2แต่เรามีครึ่งก้อนนะครับ ก็เลยกลายเป็นลบ2ส่วน2ก็เป็นลบ1ลบ1ตัวนี้เป็นบวก7ครับ ตัวนี้เป็นลบ3ครับ แสดงว่า 7 เอาไปลบ1เอาไปลบ3เหลือประจุเท่ากับบวก4ฝั่งขวามือครับ มีบวก3 1ตัวครับ บวก3เอาลบ3ลบ3กับลบ1เป็นลบ4สิ แสดงว่าประจุรวมมันเท่ากับ บวก3ครับ ฝั่งนี้ก็มีแค่บวก3อยู่แล้วครับ โอเค ก็ถือว่าดุลเรียบร้อย ประมาณนี้ครับสำหรับการดุลสมการด้วยวิธีครึ่ง โอ้ไม่ใช่ ด้วยวิธี เลขออกซิเดชันครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวอีกคลิปจะเป็นวิธีครึ่งปฏิกิริยานะครับ ไม่ยาก ไม่ยาก ไม่ยาก